สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง WormFord นะครับวันนี้นะครับอยู่กับตั้มนะครับที่ Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพระรามห้า กับรถครอบครัวเจ็ดนั่งที่แต่งหล่อจัดเต็มอีกคันหนึ่งนะครับผมพบกับเจ้านี่เลยครับเจ้าตัว Ford Everest ตัว Trend นั่นเองนะครับผมสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นยอดฮิตนะตอนนี้เลยนะครับเพราะว่าอะไรในราคาเนี่ยปกติเนี่ยหนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันบาทใช่ไหมมันลดเหลือเป็นแค่หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นเองนะครับพร้อมทั้งอะไรอ่ะพร้อมทั้งพอแต่งแล้วเนี่ยมันแทบจะหล่อและเท่ไม่ต่างจากตัวท็อปเลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้ character การแต่งนะครับก็จะใส่ในส่วนของตัวชุด Victor มารอบคันนะครับแล้วก็มีส่วนของตัวด้านบนที่เรา wrap หลังคามาด้วยครับเดี๋ยวแต่งอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปนะครับผมสำหรับเจ้าตัว Everest เทนนะครับจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ Single Turbo ให้กำลังสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าและแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับมาพร้อมกับตัวเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนั่นเองนะครับผมสำหรับคันนี้ครับก็จะเป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อนะครับผมแล้วก็ในส่วนของออปชันต้องบอกเลยว่าถึงจะเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยแต่ว่าให้ออปชันมาที่จัดหนักจัดเต็มนะครับไม่ว่าอะไรในส่วนของดิสเบรกนะครับให้มาเป็นดิสเบรกสี่ล้อพร้อมเบรกมือไฟฟ้านั่นเองนะครับโอ้โหในราคาแค่ล้านสองกว่าบาทเนี่ยให้ออปชันมาครบคันเลยนะครับผมในส่วนของตัวการตกแต่งนะครับอันดับแรกในส่วนของตัวกระจังหน้าอันนี้เราเลือกเป็นตัว Victor V.2 นะครับซึ่งตะแกรงจะมีความถี่กว่าครับจะช่วยป้องกันในส่วนของตัวเศษหินนะครับเข้าไปกระแทกกับตัวแผงอินเตอร์ข้างในนั่นเองแล้วก็มีการเพิ่มในส่วนของตัวรูปม้าด้านหน้ามาด้วยนะครับอันนี้เราสามารถเลือกสีได้นะอยากได้เป็นสีเงินสีทองสีดำหรืออยากให้ตัวม้าขยายขึ้นเนี่ยก็สามารถเลือกได้นั่นเองนะครับตัวกระจังจะมาพร้อมกับไฟมีไลท์สามจุดนะครับซึ่งอันนี้เราสามารถเลือกสีได้อยากได้เป็นสีขาวหรือสีส้มก็ได้ครับเพื่อปรับให้เข้า character ของส่วนบุคคลนั่นเองแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับเรามีการเพิ่มสติกเกอร์สามขีดมาครับลูกค้าอยากได้ความแตกต่างนะครับเราก็เสนอว่าเฮ้ยถ้าเรา wrap ตรงนี้เพิ่มเนี่ยมันจะเพิ่มความสวยงามนั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับตัวนี้ครับจะมาพร้อมกับตัวชุดกันชนจากค่าย Victor นั่นเองในส่วนของตัวนี้มันจะเป็นตัว skirt ที่ครอบเข้าไปนะครับชันแล้วเนี่ยเราไม่ต้องถอดกันชนหน้าเดิมนะครับเราสามารถสวมครอบไปได้เลยครับแล้วก็ในส่วนของตัวสีอันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำเงานะครับซึ่งมันจะตัดกับสีขาวสวยงามเลยแต่ถ้าเกิดว่าอยากได้ character ที่ดุดันนะครับไอตัวนี้มันสามารถทำเป็นสีด้านได้นะครับเป็นสีกราไฟต์นั่นเองแล้วก็คำว่า Victor ข้างล่างเนี่ยหากว่าไม่ชอบนะครับเราสามารถลอกออกได้นะครับเพื่อให้มันดูเป็น clean ที่สุดนั่นเองนะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับเราไปชมต่อเลยว่าตัวนี้มีอะไรเพิ่มบ้างนะครับอ่าในส่วนของตัวกระจังหน้าเนี่ยมันจะมีไฟตรงนี้นะครับนี่เป็นรูปดวงตาครับก็คือมันจะคู่กับตัวไฟ Daytime Running Light ครับพอมันติดคู่กันบอกเลยว่าสวยงามมากนั่นเองนะครับในส่วนของไฟหน้านะครับจะมาพร้อมกับไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Multi Reflector นะครับพร้อมไฟวิ่งออกมารูปตัว C หรือว่า C lamp นั่นเองเราจัดการครอบตัวไฟมาด้วยครับนี่เป็นใส่เป็นสีด้านนะครับเพื่อเพิ่มความดุดันให้รถแล้วก็เพิ่มมิติมุมมองให้รถมากขึ้นนั่นเองนะครับในส่วนด้านล่างเจ้าตัว Everest เทนนะครับจะมาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกที่เป็น แอล อี ดี นะครับความสามารถพิเศษคือเมื่อเราหมุนพวงมาลัยไปทางไหนเนี่ยไฟตัดหมอกจะติดทางนั้นเพื่อเพิ่มเรื่องของความส่องสว่างนั่นเองเราหมุนซ้ายหมุนขวาเนี่ยไฟตัดหมอกจะติดฝั่งนั้นก็ทำให้เราเพิ่มทัศนวิสัยทำให้ขับขี่ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม ถัดมานะครับในส่วนของด้านข้าง อันนี้จะมาพร้อมกับตัวคิ้วล้อนะครับรูปอ่ารูปนี่รูปฟันเฟืองนะครับซึ่งจะเป็นแบบโป่งนะครับเพื่อรับกับตัวล้อแม็กนั่นเอง ในส่วนของตัวล้อแม็กเนี่ยเรามีการอัปเกรดมาครับเป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ แต่ว่าในส่วนของหน้าแม็กเนี่ยมันจะกว้างขึ้นครับแล้วเราก็รัดด้วยตัวยางมิชลินครับตัว Privacy SUV Plus นะครับซึ่งบอกเลยว่าตัวยางตัวมิชลินเนี่ยตัวเนี้ยมันจะเป็นยาง เอช ซี ที่เน้นเรื่องของ performance การขับขี่ที่ดีนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าลูกค้าเลือกยางตัวนี้ไปบอกเลยว่าการขับขี่ในเมืองขับขี่ถนนดำเนี่ยบอกเลยว่าเอาอยู่ทุกเส้นทางครับผมเบรกถนนย่นนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าชอบความหล่อนะครับแล้วก็ตัวดอกที่มีความหนาเนี่ยก็แนะนำเป็นพวกดอก เอ ที ครับซึ่งตัวดอกมันจะหนากว่าหน้ายางกว้างขึ้น เพิ่มความสวยงามขึ้น แต่ข้อเสียคือการขับขี่ในเมืองถนนดำเนี่ยเสียงมันจะดังกว่านั่นเองฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าลูกค้าชอบรถที่เป็นสไตล์ อาร์ วี ไอ พี ครับขับขี่มีความนุ่มนวลกระถนดีอ่ะตั้มแนะนำเป็นตัวมิชลินตัวนี้ดีกว่าครับให้การขับขี่ที่ดีกว่านั่นเองนะครับผม ถัดมาเราชมกันต่อในส่วนด้านข้างนะครับด้านข้างอันนี้มีการ wrap หลังคามานะครับอย่างที่ตั้มบอกเรามีการ wrap เป็นส่วนของตัวสีดำเงานั่นเองเพิ่ม character รถให้มีความสวยงามยิ่งขึ้นตัดกับตัวสีขาว Snowflake ทำให้มันมีมิติมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากได้สีด้านเนี่ยก็สามารถ wrap เป็นดำด้านได้ก็จะเพิ่มเรื่องของความดุดันนะครับความแข็งกร้าวมากยิ่งขึ้นครับก็แล้วแต่ character ลูกค้านะครับว่าชื่นชอบแบบไหนนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของหูกระจกนะครับอันนี้เรามีการใส่ครอบหูกระจกมาด้วยครับซึ่งจะเป็นสีดำด้านนะครับอันนี้ถ้าอยากได้เป็นดำดำเงาดำด้านนะครับสามารถเลือกได้นะครับผมก็แล้วแต่ว่าลูกค้าชื่นชอบแบบไหนถ้าสีด้านนะข้อดีคืออะไรการดูแลรักษาจะง่ายครับเป็นรอยยากครับแล้วก็ใช้งานได้ทนทานนั่นเองนะครับผม ในส่วนด้านข้างตัวนี้นะครับตัวตัวมือจับนะครับเรามีการใส่ตัวครอบมือเป็นสีด้านมาครับเพื่อเพื่อป้องกันในส่วนของสีรถนะครับพอเราเปิดประตูเนี่ยบางทีเราใส่สวมใส่เครื่องประดับเนี่ยมันจะทำให้ตัวรถเสียหายได้นะครับตัวรถมีรอยได้ไอเนี้ยมันจะช่วยป้องกันครับทำให้รถสีรถอยู่กับเราไปอีกนานเลยครับผมอ่าเราไปชมกันต่อในส่วนส่วนด้านข้างนะครับอันนี้นะครับด้านหลังนะครับตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวช่วงล่างนะครับเป็น coil spring นะครับพร้อมวัดลิงก์หกจุดนะครับก็ช่วยเรื่องของอะไรการขับขี่ที่นุ่มนวลนะครับแต่ว่าตัววัดลิงก์จะช่วยยึดเกาะในส่วนของตัวคัสซีรถป้องกันตัวถังบิดตัวนะครับและทำให้ตัวล้อเนี่ยมันเกาะถนนได้ดีขึ้นนะครับทำให้ไม่ว่าจะเข้าโค้งด้วยความเร็วเท่าไหร่เนี่ยตัวล้อมันก็ยึดเกาะได้ดีครับเพิ่มเรื่องของความปลอดภัยนะครับผมอ่าเราชมกันต่อเลยครับในส่วนด้านหลังนะครับในส่วนด้านหลังนะครับอันนี้เรามีการครอบในส่วนของตัวไฟท้ายมาครับก็คือด้านหน้าครอบแล้วด้านหลังก็ต้องครอบด้วยเพื่อให้มัน match กันแล้วให้มันดูมีความสวยงามแล้วก็ตัดกันลงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ด้านล่างตัวนี้นะครับเรามีการใส่ในส่วนของตัวสเกิร์ตนะครับของตัว Victor มานั่นเองในส่วนของตัวสเกิร์ต Victor ด้านหลังเนี่ยมันสามารถตัดสีได้นะข้างหน้าเราทำเป็นสีดำเงาแล้วด้านหลังก็ต้องทำเป็นสีดำเงาด้วยแต่ถ้าเกิดว่าไม่ชอบความเงางามแบบนี้เราสามารถใส่เป็นสีกราไฟต์ด้านได้ครับก็คือมันก็ทำให้ตัวรถดูมิติแบบดูแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองในส่วนของตัวท่อนะครับสามารถเลือกได้สามแบบนะครับก็คือเป็นท่อกลมนะครับแบบคู่ท่อเหลี่ยมแบบคู่แล้วก็ท่อเลขแปดแบบนี้นะครับแล้วก็ยังสามารถทำสีได้ด้วยนะหากว่าไม่ชอบสีโครเมียมแบบนี้เราสามารถทำเป็นสีดำเงาได้ครับก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าชื่นชอบแบบไหนนั่นเองครับแล้วก็เดี๋ยวตั้มจะพาไปชมภายในนะครับเจ้าตัว Everest Trend นะครับว่าตัวนี้ตัวภายในเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับผมในราคาแค่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยคุณได้อะไรจากคันนี้บ้างนั่นเองนะครับ นี่ ในส่วนของภายในครับอันดับแรกนะครับจะได้เป็นในส่วนของตัวเบาะหนังทั้งคันนั่นเองนะครับผมถึงจะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับแต่เราให้ออปชั่นมาจัดหนักจัดเต็มนั่นเองนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับตัวนี้จะได้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะครับก็จะทำให้เรื่องของการขับขี่เนี่ยเบาสบายครับเมื่อเราขับความเร็วต่ำแต่ถ้าเราขับเร็วขึ้นนะครับก็พวงมาลัยก็จะปรับให้หน่วงขึ้นครับทำให้เราขับขี่ด้วยความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็ตัวหน้าปัดนะครับมาพร้อมหน้าปัดขนาดแปดนิ้วนะครับซึ่งจะเป็นดิจิตอลนะครับผมพร้อมทั้งอะไรพร้อมทั้งจอกลางครับจอกลางขนาดสิบนิ้วซึ่งเป็น Sync โฟร์ เอ สามารถรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ไร้สายนั่นเองนะครับมี Wireless Charger มาให้ด้วยสำหรับรถลูกค้านะครับที่รองรับในส่วนของตัวชาร์จไร้สายเนี่ยเราสามารถวางชาร์จได้เลยครับผมแล้วก็มีช่อง ยู เอส บี Type A Type C ให้ฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณมีมือถือสองเครื่องสามเครื่องเนี่ยซื้อสายมาเสียบเพิ่มครับสามารถชาร์จได้จุใจนั่นเองนะครับผมแล้วก็อย่างที่ตั้มบอกครับตัวเริ่มต้นเนี่ยแต่ว่าเราได้นี่เราได้เป็นเบรกมือไฟฟ้ามาตั้งแต่เริ่มต้นครับพร้อมระบบออโต้โฮครับหรือระบบเข้าเบรกมืออัตโนมัติเมื่อรถจอดนิ่งนะครับทำให้เราขับขี่ตอนติดไฟแดงเนี่ยเราไม่ต้องเหยียบเบรกค้างไว้ครับขับขี่แล้วรู้สึกว่า สบายเท้าขึ้นครับผ่อนคลายทำให้ร่างกายเราเนี่ยรู้สึกว่าขับแล้วสบายขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็ในส่วนรถคันนี้นะครับจะมีโหมดขับขี่เพิ่มด้วยเดี๋ยวตั้มขออนุญาตขึ้นบนรถแล้วกันนะครับเพื่ออธิบายเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของเจ้าตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับโหมดขับขี่สี่โหมดครับซึ่งมีโหมดอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับนี่ โหมดแรกนะครับก็จะเป็นโหมดทั่วไปก็คือโหมดปกติที่เราสตาร์ทนั่นเองพอเรากดไปอีกครั้งหนึ่งมันจะเข้าสู่โหมดประหยัดนะครับซึ่งจะช่วยเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับตัว อา ตัวเกียร์เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปไวขึ้นแล้วก็แอร์อาจจะไม่เย็นฉ่ำนะครับแต่ว่ามันจะทำให้เราประหยัดน้ำมันครับเพื่อบางทีเราขับไปสถานที่ไกลๆเนี่ยแล้วเกิดว่าเฮ้ยเราไม่รู้ว่ามีน้ำมันมีปั๊มน้ำมันหรือเปล่าเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเราสามารถกดโหมดนี้ได้เพื่อให้ประหยัดน้ำมันได้นะครับกดอีกทีนึงจะเป็นโหมดลากพ่วงครับโหมดนี้จะเพิ่มกำลังรถยนต์นะครับทำให้เราสามารถลากรอบได้ไกลขึ้นเผื่อบางทีเราบรรทุกสิ่งของเราต้องการเร่งรอบอยากติดอาเหยียบให้ตอบสนองเท้าไม่ขึ้นเราสามารถกดโหมดนี้ได้สุดท้ายคือโหมดถนนลื่นครับระบบการขับขี่ต่างๆนะครับระบบความปลอดภัยจะทำงานถี่ขึ้นเพื่อช่วยเรื่องของรายการเกาะถนนดีๆนะครับเหมาะกับตอนที่ฝนตกถนนลื่นนะครับหรือเรามีเห็นมีคราบน้ำมันเรากดโหมดนี้ปุ๊บเนี่ยจะได้ขับขี่ด้วยความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม แล้วสิ่งที่ทำให้รถ Ford นะครับเป็นรถที่น่าใช้อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของแอปพลิเคชัน Ford Pass นะครับผม แอปพลิเคชัน Ford Pass เนี่ยจะเป็นการเชื่อมต่อตัวรถเข้ากับมือถือครับทำให้เราสามารถสั่งสตาร์ทรถผ่านมือถือได้สั่งล็อกรถนะครับสั่งปลดล็อกผ่านมือถือและยังสามารถค้นหาตำแหน่งรถยนต์ผ่านมือถือได้ด้วยนั่นเองนะครับผมเป็นไงบ้างครับสำหรับออปชันในราคาแค่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับพร้อมชุดแต่งหล่อๆนี้เลยครับผมหากลูกค้าได้สนใจนะครับสามารถติดต่อกับตั้มได้เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ แปด หก เก้า หนึ่ง ศูนย์ หรือมาเจอตั้มที่ Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระรามห้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ข้างล่างเป็นใจตั้มทำคลิปดีต่อไปนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ